สวัสดีค่ะ เป็นวินติอายานิสา in Italia วันนี้เพจ Yanisa in Italia ก็พามาทานอาหารนะคะ ต้องทานเร็วนิดนึงเพราะหิวมาก วันนี้ก็มีเมนูมี ปลาบัคคาลาตัวนี้ค่ะ ซึ่งเป็นปลาทอดยอดนิยมของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ แบบนี้ข้างใน อร่อยมาก อย่างนี้ค่ะ เราจะแงะกินแต่ด้านใน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ร้อนร้อน อร่อย buono แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ขนมปัง กับเนย ตัวนี้นะคะ เป็นเนยเหลือง แล้วก็จะทาบนขนมปังแบบนี้ ทาให้ทั่วเลย แล้วก็ปลาลิชิปลาลิชิตัวนี้นะคะ เสมือนปลาเค็มอินทรีบ้านเราค่ะ แต่เขาจะใช้ปลาเล็กมาทำแล้วก็เป็นปลาที่มีโปรตีนสูงมาก แล้วก็อร่อย แล้วก็กิน อืม บัวเนอะอร่อยอ่ะเขาก็มีสลัดด้วยนะคะอืมสลัด สลัดก็อร่อย แต่เมนูที่ชอบคือปลาแล้วก็ อาริชิเนี่ยอร่อย ขอกินขอกินก่อนนะคะ เดี๋ยวมีอีกเมนูหนึ่ง another เมนู แล้วนี่นะคะ ก็เป็นเมนูปิดท้ายของอาหารมื้อเย็นวันนี้ก็คือ เป็นเครมมาค่ะ เขาจะทำจากไข่นะคะ เป็นของหวาน แล้วก็ใส่นมข้างบนจะเป็นน้ำตาล แล้วก็ burn ค่ะ เผาด้วยแก๊ส อร่อยมากเลยอ่ะ ถ้ามาโรมแล้วไม่มากินที่นี่ร้านนี้ถือว่าผิด ต้องมานะคะ ถ้าใครอยากมาก็สอบถามได้ ใบราคาเช่าจะกินแล้วค่ะ